วันนี้ ก็ ก็คือ สวัสดีทุก คนทุกท่านนะทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเปลี่ยนวอลเปเปอร์นี้พร้อมกับโหลดเกม Cuphead นะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ ที่รูปภาพนะ นะรูปภาพแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้ก็ให้เรา ให้เรากดตรง นี้นะ เนี่ยกดตกลง มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้เรา กด สี่เหลี่ยม ให้เรากดตรงนี้นะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เข้าไปที่ YouTube นะ เอิม เดี๋ยวผม search นะว่า เดี๋ยวผมตัดตอนเสร็จเลยแล้วกัน ให้เราพิมพ์คำว่า wallpaper แบบภาษาอังกฤษนะ ก็คือให้ให้เรา เอา คลิปนี้นะ
ที่ทำภาพ
เอิมเดี๋ยวเราจะหยุด ก่อนนะครับ เราจะกดที่แชร์นะครับ สำหรับใครไม่รู้ว่าแชร์กดตรงไหนก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ยกดตรงนี้นะครับ เข้าเข้าไปเลย แล้วมันก็จะมีคำว่าคัดลอกให้เราคัดลอกนะครับ แล้วเราออกมานะ เรา เราก็ทำการจะ ดาวน์โหลดแอปหนึ่งนะครับ เราก็จะดาวน์โหลดแอปหนึ่งนะครับ นี่ครับ แอปนี้ครับถามว่าแอปนี้มันเกี่ยวไหมเกี่ยวครับ มันจำเป็นมากสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวตัดตอนเสร็จเลยละกันนะครับโอเคตอนนี้เราก็ติดตั้งแอปแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าแอปไปเลยนะ นี่ เอิมและแต่คนว่าจะสมัครบัญชีหรือข้าม กด แนะนำให้กดข้ามนะครับ แล้ว กดกากบาท เนี่ย กดอนุญาต กดพิมพ์ตรงนี้ เนี่ย กดตรงนี้นะ แล้วก็ ลิงก์ที่เรา คัดลอก ลิงก์วิดีโอที่เราคัดลอกมานะ วางไป แล้วกดค้นหา เอิม เดี๋ยว เนี่ย ถ้าเกิดเลื่อนมาแล้วมีหน้านี้ ให้เรากดตรงนี้นะ กดออก แล้ว เราก็เริ่มรูปที่เราทำนะ เอารูปนี้เราก็จะบอกว่าทำต่อฟรีเจ็ดวัน แล้วเราก็วาดรูปให้ให้เป็นตามนี้ได้เลยครับ แต่ผมผันตัวเป็นศิลปินไปแล้วเนี่ย โอเคขั้นตอนต่อไปสอนโหลดเกม Cuphead นะ ง่ายๆขั้นตอนแรกให้เราโหลดแอปนี้มานะ นะแอปนี้ ที่ผมเคยสอนโหลดใน ในมอดไอเนี่ยบัมบี เดี๋ยวผมจะสอนนะ ก็ตอนแรกให้ เข้ามาหน้านี้นะ ถ้าเกิดเป็นหน้านี้แล้วให้เรากดตรงนี้ กดอันนี้ เอิมแล้วถ้าเกิด กดอันนี้ซ้ำแล้วก็กด Open ใช้แค่ครั้งนี้ รายชื่อไม่ต้องรายชื่อนะแค่แค่เพิ่มเติมตรงนี้พอ กดตรงนี้ ตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรงนี้ ตรงนี้ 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 ทุกครั้ง ไม่ต้องรายชื่ออีก แล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้ กดออกแอปก่อนนะครับ แล้วให้เรากด Android ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วกดตรงกลาง แต่วิดีโอไม่เกี่ยว ถ้าเกิดใครกดตรงกลางแล้วเกี่ยวกับวิดีโอให้กดอันแรกนะ เราก็เลื่อน อ๋อเกลคอป แล้วก็กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ซิกก ตรงนี้ โอเคถ้าเกิดใส่สองอันได้ก็ ใกล้เสร็จแล้วครับ กดสองจุดกดตรงนี้กดตรงนี้ ให้เราพิมพ์ ตรงเนี้ยพิมพ์เป็นตัว G แทนนะ S E R O A O O แล้วกดโอเคนะ กดถูกต้อง กดออก ตรงนี้ กดตรงนี้ กด skip ออกจากแอปก่อนนะ แล้วก็เข้าแอปอีกที กดออกตรงนี้ กด Android เนี่ยมันจะมีอันหนึ่งเพิ่มมานะ ให้เรากด กดจุด แล้วกดจุดสองรอบ นี่ มันอาจจะงงนิดนึงนะ สำหรับบางคนที่ดูไม่ทัน กดดาวน์โหลดนะ นี่ จริงๆมันคือ Cuphead นะ ให้เรากดตรงนี้นะ แล้วก็รอให้โหลดเสร็จ แล้วจะขึ้นหน้าติดตั้ง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แต่ว่าก่อนอื่น เราอย่าเพิ่งจบคลิปดีกว่า เราจะสอนทำไอ้นี่อีกอย่าง สอน เดี๋ยวผม เข้านี่ดูนะ เข้า YouTube เข้า YouTube นะ น่ะ หน้าปกคลิปอะ หน้าปกคลิปกับไอ้นี่นะ หน้า หน้าปกวิดีโอ คือหน้าปกคลิปอะ ก็คือกดที่ช่อง กดที่ กดตรงนี้นะ กดที่ช่องของคุณ เป็นเป็นแบบนี้ให้เรากดดินสอหนึ่งปากกาไม่รู้ กดตรงนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนรูปไปเลย แค่นั้นแหละ ผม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  ผมเลือกก่อนเดี๋ยวกัน เลือก เลือกอะไรดี เอาอันนี้แล้วกัน แล้วหน้าปกคลิป เนี่ย ดู อือฮึ อันนี้สอนสี่อย่างแล้วกันนะ โอเค หน้าปกคลิป เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอธิบายแทนการทำดีกว่า ก็คือว่าเราต้องมี มีสองแอปนะ การที่เราจะทำหน้าปกคลิปก็คือแอป Line Camera กับ กับ YouTube Studio ให้เราทำการ ไอ้นี่นะ ให้เราทำการเข้า Line Camera แล้วก็กดอัน อัน อันบนสุดทางขวาได้แล้วก็ มันจะมีรูปที่เรามีอ่ะกด กดรูปที่เราชอบนะแล้ว แล้วเราก็กดเลือกแล้วแล้วเราก็ปรับแต่งมันก็ได้หรือว่าไม่ปรับแต่งก็ได้แล้ว แล้วแล้วกด กดอะไรไม่รู้จำไม่ได้เอิมแล้ว ไอ้กดสีเขียวๆอ่ะแล้วแล้วให้เราไอ้นี่นะ ก็ ให้เราเข้า ถ้าเกิดข้างบนมันมีคำว่าแชร์เราเข้า เข้า YouTube Studio แล้วก็เลือก เลือกคลิปที่เราจะใส่ ไอ้น่ะ ใส่หน้าปกที่เราทำก่อนที่แอป Line Camera แต่ว่าวิธีการใส่ผมรู้ก็คือ จิ้มไปที่คลิปที่เราต้องการใส่นะแล้ว แล้วไอ้นี่แล้ว แล้วคือมันให้เรากดที่ปากกา แล้วกดแก้ไขนะมันมันจะมีปากกา อยู่ให้กดแล้ว แล้วกดตรงตรงบนสุดซ้าย แล้วหลังจากนั้นจะมีรูปที่เราทำก่อนหน้านี้หรือรูปเก่าที่เราทำไปแล้ว เราก็ใส่รูปรูปที่เราทำก่อนได้ แล้วหน้าปกคลิปนั้นก็จะเปลี่ยนไป โอเค แล้ววันนี้จะสอนอย่างสุดท้ายแล้วกันนะ เอิมสอนในนี่ สอนวาดรูปแบบนี้นะ ก็เหมือน แอป Camera เหมือนเดิมนั่นแหละแค่มันสามารถตกแต่งเอฟเฟกต์ได้นะ ผมผมเอาเป็น Pico อี เอ็กซ์ อี Master อี เอ็กซ์ อี Bambi หน้าดำ ส่วนอันนี้หน้าปกคลิปอื่นนะ อันนี้ผมก๊อปปี้จากพี่พลนะ อย่าลืมไปติดตามเขาเยอะๆนะ ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปผมนะ ขอให้ ขอให้กำลังใจการดูของทุกคนทำให้ ช่องผมประสบความสำเร็จแล้วช่องผมดังนะครับ แล้ว แล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดผมจะ ทิ้งลิงก์โหลดเกม Cuphead ผมผมสัญญาว่าผมจะไม่ลืมนะครับ ก็ บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ โอ้ใช่ผมเกือบลืมบอกนะว่าจะ ว่าจะดูดูคลิปไหนคลิปหนึ่ง ตอนสุดท้ายนะ ก็บ๊ายบายนะครับ